สวัสดีครับ ผมนายพลภัทร กล้วยสวัสดิ์นะครับ รหัสนักศึกษา 6402006388 นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม SmartBiz 366 นะครับ โดยเราจะมาทำการลงทะเบียนกันก่อนนะ โดยการกดปุ่ม Sign Up Now ข้างล่างปุ่ม Sign In นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ จะมีอีเมล รหัสองค์กร แล้วก็password นะสำหรับใครที่ทำการกรอกข้อมูลลงทะเบียนครบแล้วนะครับ กดลงทะเบียนปุ๊บ ก็จะมีอีเมลส่งไปยังอีเมลข้างบนนะครับ ที่เรากรอกไปนะ เราต้องไปทำการกดยืนยันการลงทะเบียนนะครับ พอเรากดยืนยันปุ๊บ ให้เรากดปิดหน้าต่างนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลที่เราลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ โดยถ้าเราทำการ Sign In เข้าไปใน SmartBiz 366 แล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้าต่าง Dashboard นะครับ ก็จะมีบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ แล้วก็ภาพรวม แล้วก็ยอดรวมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เนื่องจากเพิ่งสมัคร แล้วก็เข้ามาใช้งานใหม่เลยนะ ระบบซื้อนะครับ ซื้อและจ่าย ในรายการนี้ก็จะมีใบสืบราคา ใบเปรียบเทียบราคา ทำใบขอซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย สั่งสินค้า ซื้อสด ซื้อเชื่อ รับวางบิลเจ้าหนี้ ใบสำคัญจ่าย จ่ายหนี้ค่าสินค้า ใบลดหนี้ ใบรับของชั่วคราว แล้วก็ใบเพิ่มหนี้นะครับ ส่วนรายงานวิเคราะห์ก็จะมีรายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายงานยอดสินค้าคงเหลือเหมือนกันแต่แยกตามคลังนะครับ รายงานยอดสั่งซื้อรายโครงการนะครับ รายงานยอดสินค้าคงเหลือรายโครงการ รายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว รายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแยกตามคลัง รายงานยอดซื้อรายสินค้า รายงานยอดซื้อรายผู้จำหน่าย รายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแยกตามคลัง รายงานยอดซื้อรายสินค้า รายงานยอดซื้อรายผู้จำหน่าย รายงานซื้อสินค้าจากใครสูงสุด 10 อันดับแรก อันนี้ก็เป็นจัดอันดับนะครับ รายงานวิเคราะห์ราคาซื้อสูงสุดต่ำสุดแต่ละสินค้า รายงานการ์ดเจ้าหนี้ ภาษีซื้อ รายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการ รายงานเปรียบเทียบสินค้า รายงานสินค้าค้างรับแยกตามผู้จำหน่าย รายงานวิเคราะห์อายุหนี้แยกตามผู้จำหน่าย รายงานวิเคราะห์อายุหนี้แยกตามเจ้าหนี้แบบละเอียด รายงานสินค้าที่ค้างรับแยกตามใบสั่งซื้อ ต่อไปเป็นระบบขายนะครับ หัวข้อหลักก็คือขายและรับเงินนะครับ ก็จะมีทำใบเสนอราคาให้ลูกค้า รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ใบส่งของ ใบมัดจำ ขายสด ขายเชื่อ ขายเชื่องานบริการ จัดทำใบวางบิล รับชำระหนี้ รับชำระหนี้งานบริการ ใบลดหนี้ ใบเพิ่มหนี้นะครับ แล้วก็รายงานวิเคราะห์ก็จะมีรายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายงานยอดสินค้าคงเหลือแยกตามคลัง รายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายการเคลื่อนไหว รายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายการเคลื่อนไหวแยกตามคลัง รายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการ รายงานยอดขายรวมรายลูกค้า รายงานยอดขายลูกค้าสูงสุด 10 อันดับแรก รายงานการ์ดลูกค้า รายงานสถานะลูกค้า รายงานวิเคราะห์ราคาซื้อสูงสุดต่ำสุดแต่ละสินค้า ภาษีขาย รายงานใบเสนอราคา In to In รายงานใบส่งของค้างชำระ รายงานลูกหนี้คงเหลือ รายงานสินค้าค้างแยกตามลูกหนี้ลูกค้า รายงานสินค้าค้างส่งแยกตามสินค้า รายงานสินค้าที่ค้างแยกตามใบคำสั่งขาย รายงานใบส่งแยกตามพนักงานขาย รายงานยอดขายสินค้าเรียงตามใบส่งของแยกตามลูกค้า รายงานสูงสรุปยอดขายแยกตามลูกค้าเปรียบเทียบแต่ละเดือน รายงานวิเคราะห์อายุหนี้แยกตามลูกค้า รายงานวิเคราะห์อายุหนี้แยกตามลูกค้าแบบสรุป อันข้างบนเป็นแบบละเอียดนะครับ พิมพ์รายการใบส่งของที่ครบกำหนดแยกตามลูกค้า สรุปต้นทุนกำไรขั้นต้นของสินค้าแต่ละตัว รายงานตรวจสอบสินค้าที่เคยขายจากเอกสารขาย รายงานสรุปยอดขายประจำงวดแยกตามลูกค้า รายงานสินค้าที่ขายสูงสุดเรียงตามกำไรและยอดขายจากมากไปน้อย รายงานสินค้าที่ขายสูงสุดเรียงตามกำไรยอดขายจากน้อยไปมาก พิมพ์สรุปรายการเอกสารของลูกหนี้รายตัว สถิติยอดขาย ต่อไปเป็นระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ รายงานทางบัญชีก็จะมีบัญชีแยกประเภท งบทดลอง งบกำไรขาดทุนเปรียบเทียบรายเดือน งบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนแยกตามโครงการ งบกระแสเงินสดทางอ้อม งบกระแสเงินสด เงินเฉยๆนะครับ งบกระแสการเงิน รายงานสินค้าคงเหลือ รายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายการเคลื่อนไหว รายงานการ์ดลูกหนี้ รายงานลูกหนี้คงเหลือ รายงานการ์ดเจ้าหนี้ รายงานเจ้าหนี้คงเหลือ ออกแบบระบบผังบัญชี ปิดบัญชี แล้วก็มายอดยกมาครับ ยอดยกมาก็มียอดยกมาบัญชีแยกประเภท ยอดยกมา บริการ ยอดยกมาสินค้า ยอดยกมาเจ้าหนี้ ยอดยกมาสต็อกนะครับ สินทรัพย์ก็จะมีกลุ่มสินทรัพย์ สินทรัพย์ ซื้อสินทรัพย์ ขายสินทรัพย์ คำนวณค่าเสื่อม ยกค่าเสื่อม รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมนะครับ การเงินก็จะมีฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงินระหว่างบัญชี เช็คเงินรับ เช็คเงินจ่าย ใบฝาก ใบนำฝาก เงินสดย่อยนะครับ แล้วก็จะมีรายงานพงดต่างๆนะครับ รายงานพงดก็จะมีหมดเลยนะเนี่ยครับ รวมไปถึงภาษีขาย ภาษีซื้อ การชำระเงินภาษี บันทึกภาษีนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายงานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานก็จะมีรายชื่อสินค้า และก็วัตถุดิบนะ รายชื่อลูกค้า ผู้จำหน่าย แผนก คลังสินค้า และวัตถุดิบ ชุดสินค้า โครงการ ส่วน Setting ของ SmartBiz 366 นะครับ ก็จะมีข้อมูลกิจการ เปลี่ยนรหัสผ่าน มอบหมายตำแหน่งนะครับ การตั้งค่าภาษีอิเล็กทรอนิกส์ การ config บริษัท สร้างรายงานนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ